ไงครับลูก
วันนี้ก็ตื่นเช้าก็ ให้กำลังใจแม่นะครับนี่ ก็พ่อแม่ก็สู้ๆนะครับ วันนี้ตอนเช้า ก็หวังว่ามันจะผ่านพ้นได้นะ เรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้มันขอให้เราสู้ได้นะก็สู้ๆกับพ่อแม่ด้วย ตอนเช้าก็เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้
คร
โอเคไหมั
บ ครับลูก
โอเคครับ
ครับ
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
กลับมา
ครับผม
กลับมา ไป
เออ
โอเค รอ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สิบสามนะคะ เช้าวันพุธที่สิบสามนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้เราก็ตื่นมาแต่เช้านะคะ มานะคะ ป้าอุไรวันนะคะ ก็เจอท่านหนึ่งนะคะ ที่มารับหลานไปโรงเรียน ไป พาป้าอุไรวันไปหาก่อน <laughs> ไป ค่ะ ชวนป้าอุไรวันมาหา ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ จากยายฮันนี่นะคะ มาเป็นป้าอุไรวัน ปวดซุปยากุยกุยผม มารอรับหลานนะคะ หลานกำลังแต่งตัวออกมา อ้าว
ใครย่า
จักแล้วจะจื้อได้อยู่บ่ เฮ้อมาเยอะ
รถใครเนาะนี่ นี่
อ้าว
โอ้ย
เหิงแล้วบ่ได้เห็นกันบ่
ฮะลูกเสือไปจังไดอยู่ดีไม่แห้ง
คนคงกันแล้วให้แล้วหน้า อยู่ดีมีแห้งอยู่
อืม อืม
เอาร้ายมันบอก
จะตื่นจะตื่นอยู่บ่ลูกเสือจะเห็นยายนี่เป็นจังได จะเห็นยายนี่เป็นอะไร
ว่าเขา
เออ <laughs> คือเก้าบ่
แต่ช่วงนั้นเราอ้วน
อ้วน
อ่า
เออผอม
อ่า
เดี๋ยวนี้บ่อ้วน
อ่า
ผอมกว่าเก่าตอนนั้นก็ผอม
เออนั่นละตอนนั้นอ้วนอยู่
อ่า
แต่แต่อยู่นะ
ตอนตอนอยู่น้ำเดียวนะโอนตอนนั้นนะเจ้านะแต่ตอนนี้นะเจ้านะพร้อม
เออ
อืม งามขึ้นบ่ บ่ลูก
<laughs>
เออ
เก่าจ้ะ
เก่าเล่านั่นล่ะ
<laughs> เออคือเก่าเล่าบ่
เพราะว่าเรา เออพร้อมกว่าเก่า
อ่าแต่ว่าพร้อมก็เก่าก็คือเก่าเล่าว่าซั่น
ไปย่า
ฮะ
พาไปเปิดประตูพาไปเปิดออฟฟิศ
เอาออฟฟิศ
แต่ว่าค่อยเปิดไว้เลยได้จะเช้าพู
บ่ บ่
เออค่อยไปเปิดไว้ละ
เออเปิดประตูอันประตู ประตูอันนั้นน่ะเปิดแต่ประตูเดียวนี่ก็ย่าเนาะเขาเฮาอยู่
เออปะ
ป่ะ
ปะไปเปิดไปเลาะเบิ่ง
ป่ะเปิดประตูก่อนรอน้องน้ำมนต์ก่อน
สรุปแล้วบ่ได้ไป แม่นบอก
ไปเราจะไปทำภารกิจด้านหน้า
โอ้ต้นมะขาม
เออตัวมะขามก็ใหญ่เลย
ต้นมะขามยายล้อม
เรา
เราคิด
<laughs>
เฝ้าแนวใด
เราคิดแล้ว
ฮะ
ว่าต้องมีคนมาแต่เช้าเราเลยมาแอบเปิดไว้
บ่
เออ
คือดีแท้
ก็มาอาบน้ำมาอะไรก็เลยเปิดไว้เผื่อย่าเข้ามาเอานู่นนี่นั่นเลย นั่นแหละ
ดีแล้ว
โอ้โหเหมือนรู้นะว่ามีจะมีใครแอบเข้ามา
อืม
โอ้แอบว่ะ
<laughs> บ่ได้แอบ
ขี่รถคันบักใหญ่ยังว่าแอบอยู่ติ
มาส่งหลาน <laughs> จะเอาหลานไปส่งโรงเรียน
ลูกแล้วบ่
ลูกแล้ว
ไป
ไปเราไปเปิดประตูด้านหน้า
เปิดประตูก่อนไป ไปดูสิ
ไป
ไป
ข้างหน้านะ
ไปเปิดประตูเจ้า
อันนี้ปิดไว้คือเก่าอันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยตอนอันนี้มา ไปเราไปเปิดประตูกันนะคะ คือเดี๋ยวกับคือเดี๋ยวป้าที่บ้านนะอาบน้ำตีสาม
อันนี้ อันนี้
เออ
เอาบ่ได้ใช้กุญแจบ่
เรา เราชินแล้ว
เปิดไว้แล้วอันนี้ก็คือการเปิดไว้แล้ว
โอ้ โหมันล็อกไว้ เปิดแล้วนะคะเปิดประตูแล้วนะคะ
มาแล้ว กำลังว่าสิย่างไป ชาร์จแบตอีกจักหน่อยก่อนชาร์จน้ำมนต์
เรียบร้อยแล้วเปิดแค่บานเดียว สองอันนี้ก็ไม่เปิดเราก็ไปทำความสะอาด
เออบ่ได้เปิดหลายแล้วเปิด
เราก็ทำความสะอาดนี่แหละ ศาลาวัดศาลานี่แหละก็พากันทำแล้วก็ ภารกิจตอนเช้านะมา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 กินข้าวกินข้าวเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆ
เตียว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  เตียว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  มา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  มาเตียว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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเร็ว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  มาเตียวเตียวเตียวเร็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 ว เร็วเร็ว มามามากินข้าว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  อยู่ไหนมามามาเร็ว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 กินข้าวกินข้าวเร็วเร็ว มาเลยมาเลยมาเลย มามา มากินข้าวกินข้าว มาดูแลให้ป้าดา อ่ะกินกินกินเร็วเร็วเร็วหมาจะมาน่ะ กินก่อนเลย กินก่อนเร็วเร็ว ไหนตัวสีดำสีนั่นไปไหนแล้ว วันนี้เราก็ไปกับลุงเสือป้าสานะคะ
ไปใช้ย่า
ซื้อไข่ <laughs> ซื้อผลไม้
ดูหนังปลาบัว
ซื้อต่อซื้อไข่ซื้อผลไม้นะคะก่อน หลังจากเราทำภารกิจนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะ ไปที่ตลาด ตลาด วานอนนิวาสนะคะ ก็ วันนี้ภาษาก็อยู่น้ำเดียวเลยเนาะ
เอออยู่ที่เขา
อยู่ด้วยกันนะคะก็จะเป็นตำมะฮุง ตำมะฮุง
ทำหุ่นเทียงอีกแล้วที
เที่ยงอีก
อ้ายาปกินน้ำมูอะไร
ก็ก็จะซื้อไข่มานี่ซื้อไข่สองแผง ต้มไข่กินกับตำมะฮุง เมื่อวานก็จะมีปิ้ง ปิ้งอยู่ปิ้งหมูปิ้งอะนะได้ได้ซื้อซื้อกับข้าวให้น้องน้ำมนต์ตอนเย็น
ทอดปลายายฮันนี่
จะทอดปลายาแฮนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิซื้ออัน อะไรนะไก่ก็ได้เนาะไปกินให้น้องน้ำมนต์ตอนเย็น แล้วก็เราก็เอาไปกินด้วยค่ะก็ วันนี้นะคะทุกท่าน ส่งกำลังใจให้ลุงป้าที่ หน้าศาลมุกดาหารด้วยนะคะทุกท่าน ค่ะเราก็ส่งนะคะ อ่ะภาษาส่งกำลังใจให้ลุงป้าที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะ
ก็ บ่เป็นหยังล่ะก็ขอให้ ข่ ดีนั่นล่ะ
เนาะ สู้ๆเนาะ
เช้าดี
เออข่าวดีเนาะลุงเสือเนาะ
นั่นละก็ขอให้แมลงนี่ก็ได้รับข่าวดีนี่แหละ
ได้รับข่าวดีเนาะ จ้า
เฮาก็ บ่ได้ไปก็ส่งอยู่ทางนี้ล่ะ
จ้าเราก็ดูแลลูกหลานดูแลนะ
เพราะว่าทางนี้ก็ยากเนาะร้านก็อยู่พี่
จ้าดูแลลูกหลานแล้วก็ ดูแลวังปู ด้วยกันนะคะ
ครับ หลานไปโรงเรียนก็บ่มีผู้ส่งก็ได้อยู่บ่ได้ไป
จ้าแบ่งแบ่งกันค่ะ
อยู่ไสเฮาก็ส่งกำลังใจให้ได้คือเก่า
จ้าจ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ